ดูครับปลาคอยใหญ่ ดูพี่น้องเอา ปลาช่อนใหญ่เอาสายสะไดก็ต้องดึง เอา ได้ถุงปุ๋ยไปแล้วนะครับผมโอ้ นี่ครับสุดยอดนะครับผม ปลาอะไรนั่นน่ะ ปลาช่อน <laughs> อุ้ยตกใจกันทั้งบ่อ <laughs> โอ้ นะครับผม เอาดูได้อีกแล้วนะครับเจ้านี้นะครับโว้ยมีแต่ของใหญ่เลยนะครับผม โอ้ยปลาอยู่ฝั่งเองนะครับผมปลาไม่อยู่ลึกนะครับผม ดูครับ ดูหางนะครับผม ดูครับ ดูหางครับผม ดูครับ2 โลมั้งนี่ครับ โอ้สุดยอดนะครับผมบ้านไหนบ้านสกอร์นะครับผม